พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ SD Gundam G Generation Eternal อีกเช่นเคยนะครับ คอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่งมาสดๆเลยก็คือ Generation Tower นั่นเองหรือว่าไต่หอคอยนะครับ ซึ่งมันจะมีกติกาย่อยเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆกันแล้วกันว่า จะมีป้อมปืนที่คอยเพิ่มสถานะให้กับตัวละครที่เข้าไปยืนอยู่นะครับ สมมุติว่าผมเอา Strike Freedom ใช้ท่าไม้ตายนะครับ ยิงตรงเนี้ยก็จะเห็นว่าสร้าง damage ได้ประมาณ 230,000ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมเดินเข้ามาในช่องอาณาเขตที่ได้รับผล buff นะครับ และโจมตีใหม่จะเห็นว่าพลังโจมตีเด้งขึ้นไปอีกเห็นไหมครับ นอกจากป้อมเพิ่มโจมตีแล้วพวกเพิ่มเลือดหรือว่าเพิ่มพลังป้องกันพวกนี้ก็มีนะ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นตัวละครฝ่ายที่ 3 หรือว่าฝ่ายสีเหลืองครับ พวกนี้จะมีหน้าที่ออกมายิง map ครับ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่เยอะมันจะยิง map ทันที โดยไม่สนว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะครับ ฝ่ายเราหรือว่าฝ่ายศัตรูครับ เราก็อาจจะลากศัตรูมาเยอะๆและให้ยิง map ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราคำนวณมาดีนะ และตัวละครที่อยู่ฝ่ายที่ 3 เราไม่จำเป็นต้องไปจัดการมันก็ได้นะครับ เราฆ่ามันไปได้เลยครับ และภารกิจส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการจัดการพวกศัตรูให้หมด ยกเว้นด่านสุดท้ายครับที่ให้เราเดินทางมายังสถานที่ที่กำหนด ส่วนของรางวัลเขามีแจกทุกชั้นเลยครับ ก็จะมีทั้งพวกฉายาพวกเพชรต่างๆ มากมายนะครับ ที่จะเป็นไฮไลท์หน่อยเลยก็คือชั้นที่ 14 ครับ เพราะว่าเขาแจกตัวละคร Lacus Clyne ระดับ UR นะครับ ส่วนความสามารถเดี๋ยวไปดูเลยกันละกันครับ ถ้าเป็น skill แล้วก็มีการลดพลังงานที่ใช้ใน turn นั้น 20%นะครับ เดินเร็วขึ้นอีก 1 ช่องนะครับ ในครั้งเดียวเนาะ แล้วก็มีการเติม MP นะครับ ซึ่งเป็นการเติมแบบ range นะครับ หรือว่าคนที่อยู่ข้างๆ ได้รับผลไปด้วยนะครับ ส่วน ability ครับ ถ้าเกิดว่าไปขับหุ่น support แล้วได้มีการ support เพื่อนๆนะครับ ก็จะใช้พลังงานน้อยลง 20%นะครับ และเขาเป็น coordinator ด้วยก็จะเพิ่ม status awaken กับ reaction 20%นะครับ และถ้าเกิดว่าไปขับยานที่มี tag Triple Ship Alliance จะทำให้เราเนี่ยโจมตีแรงขึ้น 15%และโดน damage เบาลง 15%ส่วนหุ่นที่ขับได้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ถ้าผมจะเอาไปขับคิดว่าน่าจะเอาไปขับ Perfect Strike นะ และถึงแม้ Lux Clyne เวอร์ชันเนี้ยจะเป็นสาย support แต่ดัน support ยิงสนับสนุนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็พอเข้าใจได้เพราะว่าเขามี ability สนับสนุน MP ให้กับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตู้กาชาปองใหม่กันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 3 คนด้วยกันครับ ไล่ทีละคนเลยกันละกัน คนแรกก็คือ Banshee Norn Destroy Mode นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นสายแท้งที่น่าสนใจมากเลยครับ อาวุธของเขาจะมี 4 ชนิดด้วยกันนะครับ ระยะ 1-4 ช่องนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ skill แรกกับ skill ไม้ตายนะครับ skill แรกเนี่ยเวลาโจมตีโดนศัตรูไปแล้ว จะทำให้ศัตรูยิง beam ได้สั้นลง 1 ช่องนะครับ ส่วน skill ท่าไม้ตายนะครับ ก็โจมตีไปแล้วจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดพลังโจมตี 35%ซึ่งเป็นอะไรที่ขี้โกงมาก ส่วน ability นะครับก็จะมี max HP เพิ่มขึ้น 15%ครับ โดนอาวุธ beam จากระยะไกลเบาลง 50%เลยนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มความแม่นยำแล้วก็หลบหลีกอีก 10%นะครับ ส่วน tag ของหุ่นนี้มีน่าสนใจเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกันดั้ม Rival สหพันธ์ไซคอมมิลทับแอสเนลนะฮะ คือแบบดีๆ ทั้งนั้นครับ ส่วนคนขับก็ร้อยตรีลิดดี้นั่นเองนะครับเหมาะกับเป็นสายแท้งสุดๆครับเพราะว่าไปสนับสนุนป้องกันเพื่อนได้ 2 ครั้งครับสำหรับ skill ก็จะมีลด damage ที่ได้รับลง 25% 1 turn นะครับแล้วก็จะมีการโจมตีแม่นยำ 100% ในการโจมตีรอบถัดไป และก็หลบหลีก 100% ในการโจมตีรอบถัดไป ส่วน ability นะครับถ้าเกิดไปขับหุ่นสายป้องกันจะได้รับพลังป้องกันเพิ่ม 25%เวลาที่เราไปสนับสนุนเพื่อนนั่นเองครับส่วนต่อมาถ้าไปขับหุ่น NTD จะได้รับความแม่นยำแล้วก็หลบหลีกมากขึ้น 10%ครับแต่ว่าหุ่น NTD ตอนนี้มีแค่ 3 คนนี้เท่านั้นนะครับส่วนความสามารถสุดท้ายครับถ้าไปขับหุ่น tag NTD จะเพิ่มพลังป้องกัน 15%ถ้าไปขับในหุ่นที่มันมี tag สหพันธ์ด้วย ก็จะโดนเบาลงอีก 15%เลยทีเดียวเชียวครับหุ่นที่ได้รับอันนี้ส่งไปเต็มๆเลยก็คือ Banshee Norn และก็ Narrative Gundam นะครับเพราะว่าทั้ง2ตัวนี้มี tag NTD และสหพันธ์เหมือนกันครับ ส่วนหุ่นอีกตัวหนึ่งก็คือ Master Gundam นั่นเองนะครับเป็นสายจู่โจมที่ตีค่อนข้างแรงเลยครับสำหรับอาวุธจะมีทั้งหมด 5 อาวุธด้วยกันนะครับระยะจะมีตั้งแต่ 1-4 ช่องนะครับที่น่าสนใจจะมี 2 skill ก็คือ Darkness Finger นะครับที่เพิ่มความแรง Critical 25% แล้วท่านี้เนี่ยมีอัตรา Critical 10%ด้วยนะครับความแรงก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ skill Ultimate นะครับระยะ 1-4 ช่องนะครับมีอัตรา Critical 20%และยิ่งเราอยู่ใกล้ศัตรูเท่าไหร่ก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับแรงสูงที่สุดก็คือ 17%ครับส่วน ability ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตี 15%นะครับถ้าเกิดว่ากำลังใจอยู่ในขั้น Super Charge ขึ้นไปนะครับเพิ่มอัตรา Critical 25% นะครับเรียกได้ว่าเป็นหุ่นที่ตี Critical ได้ง่ายมากๆครับและ ability สุดท้ายยังจะเพิ่มความแรงของ Critical เข้าไปอีก 10%ครับผมถึงได้บอกไงว่ามันตีแรงมากๆส่วน tag ที่น่าสนใจนะครับจะมี tag กันดั้ม tag Rival และ Lightning Fast นะครับซึ่ง tag นี้นี่มีหุ่นเทพๆอยู่เพียบเลยเนาะ ส่วนคนขับก็ Master Asia บุรพาไรพายนั่นเองครับน่าเสียดายครับที่มี Charge Step แค่1ครับทำให้อาจารย์เขาเดินได้แค่ 2 ครั้งต่อ1 turn เท่านั้นครับส่วน skill ก็จะมีการเพิ่ม MP 6 หน่วยเพิ่มอัตรา cri 40% 1 turn เรียกได้ว่าแทบจะการันตีฮิตได้เลยนะถ้าเกิดว่าพลังใจเราสูงมากนะครับและก็จะมี Sway นะครับหลบการโจมตีรอบต่อไปได้แบบ 100%ส่วน Ability ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีอีก 15% นะครับถ้าเกิดว่าขับ Mobile Suit ตามนี้ก็จะได้รับความแม่นยำแล้วก็หลบหลีกไปอีก 10%ครับก็คือหุ่นที่มาจากภาค G นั่นแหละครับและความสามารถสุดท้ายครับถ้าเกิดว่า Virgo หรือกำลังใจสูงถึง Super Charge ขึ้นไปนะครับจะทำให้เดินได้ไกลกว่าเดิมอีก1ช่องครับทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่สามารถเดินได้6ช่องโดยที่ไม่ได้ใช้พลังจิตหรืออะไรนะครับความสามารถสุดท้ายครับถ้าอาจารย์เขาได้ไปขับ Master Gundam EX หรือก็คือตัวนี้เนี่ยแหละที่เราเปิดหากันจากกาชปองรอบนี้นะฮะและมีกำลังใจอยู่ที่ Super Charge ขึ้นไปนะครับจะทำให้เดินไกลกว่าเดิม1ช่องครับคือเดิมทีเดิน5ช่องอยู่แล้วใช่ไหมจะกลายเป็นเดิน6ช่องครับโอ้โหเรียกได้ว่าโหดมากๆครับส่วนอีกความสามารถหนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดว่าไปขับหุ่น Dark Gundam Army ก็จะทำให้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15% และก็เพิ่มอัตรา cri 15% นั่นเองครับแต่หุ่นมีไม่ค่อยเยอะครับก็หาหุ่น Master Gundam EX ให้เจอกันแล้วกันนะครับ ส่วนยานแม่ในรอบนี้นะฮะจะเรียกว่ายานแม่ก็ไม่ได้ครับเป็น Dark Gundam หรือว่า Devil Gundam เวอร์ชัน Second Form นะครับคือฟอร์มที่2เนาะยังไม่ใช่ร่างสมบูรณ์นะครับตัวนี้เนี่ยจะบวก Tag Rival นะฮะให้สูงสุด 36% นะครับแสดงว่าไม่ใช่ตัว Exclusive เนาะถ้าพวก Exclusive มัน 44% นะครับก็ถ้าเกิดใครมีตัวละคร Rival เยอะๆแต่ว่ายังไม่มียานแม่เฉพาะทางแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับส่วน Support Skill ของยานแม่นี้จะเป็นการเพิ่มพลังงานนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกระชับปองหาเลยกันละกันครับมีโควต้าแค่ 5 ครั้งเท่านั้นดูซิว่าจะได้กับเขาไหมครับอันนี้ผมขอ skip เลยกันละกันเนาะถ้าเกิดเจอของดีมัน skip ไม่ได้อยู่แล้วนะครับรอบแรกมาก็เค็มๆครับไม่เป็นไรลุยต่อรอบที่ 2 ก็ยังเค็มๆอยู่ครับลุยกันต่อรอบที่ 3 ก็ยังคงเค็มอยู่นะครับอุ้ยได้ไว้กันดั้มผมไม่เคยคิดเลยว่า ID นี้ผมยังไม่ได้ไว้กันดั้มนะโอเคไม่เป็นไรลุยต่อครับผมเปิดได้อีกแค่2รอบเท่านั้นครับดูซิว่าจะได้อะไรกับเขาบ้างไหมรอบสุดท้ายแล้วนะครับถ้าไม่ได้ก็ อะไรจะเค็มขนาดนี้ เรียบร้อยครับไม่ได้ตัวอะไรเลยครับผมขนาดหลุดตู้ยังไม่มีอ่ะแต่ผมไม่ยอมครับผมไปเปมาแล้วก็ไปไถด่านมาอีกนิดหน่อยครับยังเปิดได้อีกประมาณ 3-4 รอบด้วยกันนะครับมารอลุ้นกันครับคราวนี้เราใช้เงินเติมจริงแล้วนะครับจะได้อะไรบ้างไหมนะครับ ทรงแย่มากเลยเอาจริงๆตู้นี้ทรงแย่สุดๆเฮ้ยโอ้โหตกใจหมด แม่ เห็นมันโหลดไปนิดนึงตกใจตกใจเฮ้ยนี่มีโหลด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 นี่ไง <laughs> มาดูกันว่าอุ้ย Master เอเชียแน่นอน Master Gundam เย้แต่ว่าเดี๋ยวเราหาบัญชีหนอนอยู่ไม่ใช่เหรอวะก็โอเคแหละได้ Master Gundam มาก็ดีครับสายบู๊บุกทะลวงแนวหน้าเดินไปเลย6ช่องคนเดียว เฮ้ยมีอีกหนึ่งแอนดี้วอลเฟลโอ้โห แม่ บุญมีแต่กำบังครับ โอ้โหไม่เป็นไรมีเพชรเหลือเปิดต่อเลยครับได้รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมรอบสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีดาวน์โหลดอะไรทั้งสิ้นครับจะได้ไหม ก็ตามสภาพครับอยากได้แบนชีหนอนไม่ได้ครับได้บูรพาไร้พ่ายมาแทนงั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่ครับ